ก็หลังจากที่มาจากโหนกระแสใช่ไหมฮะ คือจริงๆวันนี้ได้ฟังในมุมของข้าวโพดเขา ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นข้อมูลใหม่สำหรับผมเหมือนกันนะฮะก่อนหน้านี้ผมก็จริงๆกับนานาเราไม่ค่อยได้อัปเดตกันถึงรายละเอียดเชิงลึกขนาดนี้ก็เหมือนที่เคยคุยไปอะฮะว่าส่วนใหญ่จะปรับทุกข์กันมากกว่าเกี่ยวกับเรื่องของสารทุกข์สุขดิบโน่นนี่นั่นโน่นแต่ถ้าเกิดว่าลงลึกๆในเรื่องของรายละเอียดแบบนี้ ก็อาจจะเป็นครั้งแรกที่ผมได้ฟังจากปากของทางฝั่งผู้เสียหายเนาะ ครับผมเพราะว่าเหมือนที่พี่บอยบอกอ่ะพี่บอย ก็ ไม่ค่อยได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดเชิงลึกนี้สักเท่าไหร่ครับผมนะฮะ
ความเชื่อมั่นในตัวเพื่อนเรายังเต็มร้อยอยู่ไหมครับหลังจากที่ได้ฟัง
ก็ถามว่าช็อกไหมก็ ขนลุกสู้ทุกเส้นอยู่หลายครั้งเลยทีเดียวนะฮะก็เป็นข้อมูลใหม่สำหรับผมก็ยอมรับกันตรงนี้นะฮะที่ถามว่าความเชื่อมั่นในตัวเพื่อนของเราลดลงไหมคือผมอ่ะชัดเจนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าผมอ่ะ แยกเป็น2เส้นเรื่องเนาะนะฮะคือผมไม่ใช่ผู้เสียหายอันนี้ต้องเคลียร์กันชัดเจนแล้วก็ ผมก็เข้าใจผู้เสียหายด้วยว่าแต่ละคนน่ะถ้าเกิดว่าเขาโดนหรือว่าเขาแบบได้รับความเสียหายเขามีผลกระทบกับครอบครัวผลกระทบกับสังคมหรือว่าผลกระทบกับไลฟ์สไตล์ในชีวิตของเขาอ่ะเป็นเราอ่ะเราก็คงจะรู้สึกไม่ต่างจากเขามากนะฮะแต่ในขณะเดียวกันอ่ะผมอ่ะยืนอยู่ใน situation ที่เป็นอีกจุดหนึ่งก็คือไม่มีผลกระทบในเรื่องของการเงินหรือว่าอะไรก็ตามแต่ครับ
ในมุมของเพื่อนเราพี่บอยมีโอกาสได้คุยกับครอบครัวพี่นานาหรือยังคะตอนนี้พี่บอย
คุยกันครับคุยกันก็อัปเดตกันตลอดเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นน้องสาวเขาหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนเพื่อนเขานะฮะที่อยู่ข้างๆเขาครับ
อ่า ทิศทางการประกันตัวหรืออะไรยังไงมันอยู่ตรงไหนแล้วคะพี่บอยคะตอนนี้
โทรไปเมื่อเช้าเขาก็กำลังดำเนินการอยู่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ตะกี้ในรายการโหนกระแสก็เห็นพี่หนุ่มเขาก็อัปเดตกันตลอดว่ากำลังแบบยื่นประกันตัวกันอยู่
ค่ะ
แต่รายละเอียดเพิ่มเติมนี้ไม่ทราบเพราะว่าวินาทีนี้ยังไม่ได้อัปเดตกับใครเลย
อ่า
ครับ
พี่บอยได้เจอพี่เวย์บ้างไหม
ได้เจอกับพี่เวครั้งล่าสุดเมื่อประมาณก่อนที่นานาจะโดนรวบอะฮะวันถึง2วันครับผม ก็ได้คุยกันนิดเดียวนิดเดียวจริงๆฮะเวก็เข้ามาแล้วก็ มีการแบบสวมกอดกันนิดหน่อยแล้วก็ตบที่บ่าบอกว่า thank you
ค่ะ
แค่นั้นคือจบเลยกับเวหลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกันเลยที่บ้านของนานาเพราะว่า พี่บอยไปไลฟ์ TikTok ที่บ้านของนานาก่อนหน้านั้น
แต่เหมือนเห็นพี่นานาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ว่าพี่เวย์ไม่ได้อยู่บ้านมา3 วัน
ไม่ได้อยู่บ้านมา3วัน เขาไม่ได้อยู่หรือไม่ได้นอนหรือยังไง
ไม่ทราบเลยครับว่าไม่ได้อยู่บ้านมา3
ครับ
วัน
อ๋อ ครับ ก็ตามนั้นไม่ทราบเบื้องหลังเลยฮะจริง
กับข้อมูลที่หลาย ๆ คนงง
ๆครับ
ว่าสรุปแล้วสถานะสามีภรรยาหย่า
สรุปแล้วหย่าไม่หย่า
หย่าหรือไม่หย่า
แล้วหรือยังไม่ได้หย่าเพราะล่าสุด
โห
พี่หนุ่มกรรชัยก็ยืนยันจากทาง
พี่เว
พี่เว
พี่เวว่า
ว่าไม่ได้หย่า
ครับ
ยังไม่ได้หย่า
ยังไม่ได้หย่า
โอเคประเด็นนี้ก็ขอเคลียร์เลยกันแล้วกันนะฮะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ยังคุยกับดาด้า
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นการหย่าหรือไม่หย่าก็เลยถามดาด้าไปว่าดาด้าสรุปว่าเวกับนานาเขาหย่ากันเหรอ
ค่ะ
ดาด้าก็บอกว่าใช่ใช่เหมือนนานาเคยเล่าให้ ดาด้าฟังว่าเขามีการหย่าร้างกันแต่ว่าถามมาถึงพี่บอยอ่ะพี่บอยก็บอกดาด้าไปว่า แต่ข่าวนี้ไม่ถึงหูกูเนาะ
อ่า
อ่าแสดงว่าที่ผ่านมาพี่บอยไม่เคยรับรู้ซอสนี้เลย
จริงคือ ไม่ทราบไม่ทราบก็เลยถามดาด้าดาด้าก็บอกว่าจำได้ว่านานาเคยมาปรึกษาเรื่องนี้หรือ
ค่ะ
พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเช้าดาด้าก็โทรมาเพราะว่ามันมีข่าวออกมาเนาะอันนี้ก็ยอมรับตามความเป็นจริงว่าแบบพี่บอยนี่ฉันโดนอีกดอกหนึ่งใช่ไหมฉันโดนแกงอีกแล้วใช่ปะ
ค่ะ อ่า
สรุปฉันเชื่ออะไรนานาได้บ้างเนี่ย
อ่า
ก็เลยบอกว่าอันนี้ก็ต้องดาด้าต้องเคลียร์กับนักข่าวเนาะหรือว่าดาด้าต้องบอกสังคมนะว่า ดาด้าได้รับข้อมูลที่มันผิดพลาดมา
อ่าซึ่ง
ค่ะ
นะครับในเรื่องนั้นซึ่ง ก็ว่ากันไปอาจจะเป็นข้อมูลที่นานาอาจจะพูดมาให้ดาด้าฟังแล้วมันไม่เป็นความจริงก็ได้
อ่า แต่ทางฝั่งตัวพี่บอยคือไม่เคยได้ยิน
ไม่เคยยังเถียงกับด้าอยู่เลยดาด้ามึงได้ยินมาจริงๆใช่ไหม
ค่ะ อืม
ใช่แต่ว่าข่าวนี้ไม่ถึงหูฉันนะก็คุยกันครับผมแต่สรุปแล้วเนี่ยก็เห็นทนายเนาะเขาก็บอกว่ายังไม่ได้หย่ากัน
อืม ค่ะ อ่า
ก็ตามนั้นครับ
ค่ะ
อ่า ใน
พี่บอยค่ะจริงไหมคะที่ว่าอย่างในกรณีที่ทางพี่ข้าวโพดที่โฟนอินเข้ามาในวันนี้บอกว่าเหมือนเงินส่วนมากที่พี่นานาไปใช้คือเป็นการเปย์ครอบครัวตัวเอง
โหนี่ไม่รู้จริงๆเลยอ่ะคือก็เหมือนที่เคยบอกไปนะครับว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
ค่ะ
สำหรับพี่บอยกับพี่นานาก็สนิทกันพอสมควรเนาะก็สนิทกันมากนั่นแหละแต่ว่า ก็ไม่ได้รู้สึกแบบ Luxury Life ของเขาจะแบบแตกต่างอะไรจากเดิมไปมากก็ยังเป็นแบบนานาคนเดิมในสายตาเรานะคือเราอาจจะเห็นมุมของเขาในมุมมุมหนึ่ง
ค่ะ
ก็ได้ก็เลยไม่รู้สึกแบบเอ๊ะอะหรือว่ามีอะไรที่มันแปลกหูแปลกตาไปครับนะฮะ
ซึ่งตอนนี้หลายๆคนก็เป็นห่วง
ส่วนที่
น้องทั้งสองคนนะคะ
เด็กๆค่ะ
ครับ
เด็กๆเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เด็กๆอยู่กับใครคะพี่บอยพอทราบเรื่องราวไหมคะ
ไม่ได้ทราบเลยครับผมเพราะว่าล่าสุดที่พี่บอยไปเยี่ยมพี่นานาเมื่อวานนี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้อัปเดตเรื่องของน้องเพราะตกใจเรื่องนั้นอยู่
อืม
ครับก็เลยไม่ทราบว่าตอนนี้น้องอยู่กับใครหรือว่า เขาเรียกว่ายังไงนะ แต่ที่ทราบมีน้องคนหนึ่งอยู่ในเหตุการณ์อยู่
อยู่ในบ้าน
ค่ะ
ในบ้านครับผมฮะ
ค่ะ
ซึ่งพี่นานาได้ฝากอะไรพี่บอยไปถึงพี่เวหรือว่าฝากไปถึง
เมื่อวานตอนเจอกันอ่ะมันสั้นมากมันเป็นช่วงเวลาที่สั้นๆมากเพราะว่าเมื่อวานอ่ะพี่บอยอยู่ที่นี่แหละอยู่ที่ช่อง3นี่แหละตอนเช้าเนาะครับผมก็เลยแบบเฮ้ยพี่บอยมาให้เห็นหน้าสักหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยครับแล้วก็ พอไปถึงก็ เขาเหมือนเขาแบบออกมาเข้าห้องน้ำจากห้องที่เขากำลัง
สอบปากคำ
สอบปากคำอยู่นะฮะก็เจอกันนางก็เข้ามากอดนะฮะก็มีสีหน้าที่วิตกกังวลนิดนึงนะครับก็เครียดนั่นแหละเนาะแต่ก็รู้สึกดีที่เห็นเราก็เห็นแววตาเขาก็รู้สึกแบบ
อ่า
เนาะอย่างน้อยๆก็มีใครสักคนหนึ่งมาให้กำลังใจเขา
ค่ะ
ในวันที่เขาแย่ที่สุดในชีวิต
ค่ะ
ก็เท่านั้นเอง
ซึ่งพี่หนุ่มบอกว่าพี่เวฝาก ทนายอีกคนหนึ่งอ่ะพี่นานาฝากทนายคนหนึ่งมาบอกพี่เวว่าให้ไปเยี่ยมอยู่กับน้องๆอันนี้พี่บอยทราบเรื่อง
ทราบจากพี่หนุ่มเมื่อสักครู่ครับผมแต่ว่ารายละเอียดอ่ะไม่ทราบเลยถึงเรื่องนี้จริงๆเพราะว่าแต่ละเหตุการณ์อ่ะมันเปลี่ยนไวมากวินาทีต่อวินาทีบางทีก็ตามไม่ทันเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
บางทีก็รู้จักสื่อรู้จักแบบนี่แหละนะฮะ
อ่า
โซเชียลมีเดีย
ค่ะ
อย่างกรณีเวกับนานาเลิกกันเนี่ยพี่บอยก็รู้จักโซเชียลมีเดียแล้วก็มาเห็นอีกทีนึงเห็นดาด้าให้สัมภาษณ์
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมาคุยกันเมื่อคืนครับ
ตัวพี่บอยเองจะมีการเข้าไปเยี่ยมเข้าไปหาพี่นานาอีกทีไหมคะพี่บอย
ตอนนี้ยังครับ
อยาก
แต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูก่อนเพราะว่ามันเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อคืนเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็มาจัดรายการแล้วก็มารายการโหนกระแส
ค่ะ
เนี่ยยังไม่ได้ดูโทรศัพท์เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่อาจจะต้องโทรไปถามเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดต่างๆเรื่องของการประกันตัวอะไรอย่างเงี้ยก็อยากรู้เหมือนกันว่าความคืบหน้ามันเป็นยังไงบ้าง
อ่า อ่า
รวมทั้งเงินประกันเท่าไหร่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ซึ่งตอนนี้นะเป็นไงว่าพี่แนนนะคะยื่นประกันตัวพี่นานา1
แล้วข้างหลัง แล้วข้างหลัง
ล้านบาทซึ่งทนายพยายามใช่ค่ะ
ยื่นแล้วใช่ไหม
ยื่นแล้ว
พยายามจะไกล่เกลี่ยให้ภายใน4 โมงเย็นตอนนี้ศาลกำลังพิจารณาอยู่ใช่ค่ะ
4 โมงเย็นวันนี้ อ๋อโอเคครับผม
พี่บอยมีกังวลอะไรไหมคะกลัวแบบ
ประกันไม่ได้ไหม
ประกันไม่ได้อีกไหม
ยังตั้งหลักไม่ได้เลยอ่ะก็เลยแบบไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยครับ
อืม
คืออยากจะคุยกับแนนเหมือนกันว่าแบบเอ้ยมันเป็นยังไงบ้างทิศทางลมหรือว่าแนวโน้มที่ศาลค่อยจะให้ประกันตัวหรือเปล่าเดี๋ยวเสร็จจากสัมภาษณ์สื่อเนี่ยนะฮะก็คงจะต้องโทรไปถามสักนิดนึง
ค่ะ
อย่างคืนที่ผ่านมาพี่นานาเองก็กินยาคลายเครียด
อ่ะฮะ
ในส่วนนี้ค่ะเกี่ยวกับความวิตกกังวลหรือว่าโรคที่พี่นานาเป็นก่อนหน้านี้รู้ไหมคะ
เรื่องโรค
อืมมีความกังวล
เรื่องโรคไม่รู้ครับผมแต่ความวิตกกังวลอ่ะก็ เราก็ไลฟ์กับนางเนาะเราก็เห็นว่านางก็หลุดบ่อยก็
อืม
แรงกระแทกมันเยอะอ่ะเขาเรียกว่าแบบมันเป็นปัญหาที่หนักมากๆสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งเราก็เข้าใจเขาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพจิตใจเขาก็มีความแบบเนาะได้รับการมันค่อนข้างจะแบบเนาะ
ค่ะ
ค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่พอสมควรอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนพี่บอยเองก็อยากจะรอให้พี่นานาได้มีโอกาสออกมาชี้แจงตัวเองเหมือนกัน
พี่แจง
ก็อยากให้นางพูดเหมือนกันนะครับเพราะว่า วันนี้เราจะได้เห็นมุมของผู้เสียหายไปแล้วนะครับสังคมก็จะได้เห็นมุมของผู้เสียหายไปแล้วว่าเขาคิดแบบนี้เขาเป็นแบบนี้หลักฐานเขาเป็นแบบนี้แล้วนานาล่ะจะมีอะไรบอกกับสังคมบ้างหรือเปล่าเราก็อยากจะเห็นในมุมของนานาเหมือนกันส่วนที่เหลือก็เป็นการตัดสินใจของ ทางคนที่แบบเสพข่าวหรือว่าเป็นเรื่องของข้อกฎหมายก็ว่ากันไป
ซึ่งเมื่อวานถ้าจะยื่นประกัน50 ล้านจริงไหมครับพี่บอย
50 ล้านจริงหรือเปล่าได้ยินแบบนั้น
อ่า
ครับผมแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปลงรายละเอียดเพิ่มเติมฮะเหมือนนานาโทรมาแป๊บหนึ่งเหมือนได้คุยแบบสั้นมากบอกว่า เงินประกันตัวประมาณ50 ล้านครับหมายถึงเมื่อวานนะไม่ใช่วันนี้ใช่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 ถ้าข่าวไม่คลาดเคลื่อนก็ตามนั้นครับ
อืม เมื่อวานอ่า
เห็นพี่บอยพูดในรายการว่าสนิทกับพี่เจนี่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะเราได้มีการพูดคุยกับเขาไหมว่าเออต้องยังไงบ้างกับพวก
อ่า
ไม่ได้คุยกับพี่เจนนี่เลยอ่ะคือคุยกับพี่เจนนี่ครั้งสุดท้ายก็คือเรื่องที่ คุยกันว่าแบบก็ถามสารทุกข์สุขดิบซึ่งกันและกันนะฮะแล้วก็พี่เจนนี่ก็บอกว่าเขามีเรื่องอยู่เรื่องนึงที่ยังแบบค้างๆอยู่ในใจ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของร้านอาหารนั่นแหละก็ตามที่
อืม
สื่อแล้วก็โซเชียลมีเดียได้นำเสนอไปครับผมแต่ว่าตอนนั้นน่ะที่คุยกันอ่ะมันเป็นช่วงค่ำๆเนาะและพี่เจนนี่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะรอให้ ทางฝั่งอเมริกาเขาสว่างก่อนเดี๋ยวเขาจะไป recheck อีกทีนึงว่าสิ่งที่เขาแบบคิดอ่ะมันเป็นจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ล่าสุดหลังจากนั้นก็เขาก็ส่งข้อความมาว่าพี่บอย เจนนี่โดนนะ เจ็บมาก แล้วผมก็โทรกลับไปเขาก็บอกว่าช่วงนี้เขายังไม่พร้อมที่จะคุยกับใครนั่นคือบทสนทนาสุดท้ายที่ผมได้คุยกับเจนนี่ครับผม
พี่บอยขออนุญาตถามเนาะแต่
เจ็บนะที่นี้คือหมดเยอะไหมครับพี่บอย
เจ็บ ถ้าตามข่าวเดี๋ยวคงจะมี ตัวเลขที่มันชัดเจนเนาะบางคนก็บอกว่า5 ล้านบางคนก็บอกว่า 3 ล้าน
อ่า 3 ล้าน
ครับผมก็ไม่รู้ว่าข้อมูลหรือว่าตัวเลขไหนที่มันถูกต้อง
ได้
พี่บอยขออนุญาตถามนะทางตำรวจว่าตั้งข้อสันนิษฐานว่าที่พี่นานาทำทั้งหมดมันอาจจะไม่ใช่คนเดียว
ครับผม ครับ
อาจจะมีคนที่ร่วมกระบวนการด้วยเพราะว่ามันจะมีการในเรื่องของการปลอมเช็คปลอมสลิปอะไรอย่างเงี้ยพี่บอย
กระบวนการด้วย
อ่าฮะ
ตรงนี้เราเชื่อมั่นยังไงบ้างพี่บอยเราคิดไปในทิศทางไหน
ไม่เชื่อมั่นอะไรเลย <laughs> คือตอนนี้ก็ต้องแบบผิดก็ว่าไปตามผิดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะแล้วก็ว่ากันไปตามหลักฐานนะเชื่อเหลือเกินว่าตำรวจเขาก็น่าจะมีหลักฐานของเขาอยู่แล้วอะเนาะ
ค่ะ
ครับผมคืออันเนี้ยมันเป็นเรื่องเลยจากที่พี่บอยได้รับรู้ครับผม
พี่บอยพี่นานามีการเล่าให้ฟังไหมครับเพราะว่านอกจากเรื่องเงินนะคะที่มีกับแก๊งเพื่อนก็มีข่าวมาว่าพี่นานาก็เอาเพื่อนไปเมาส์อย่างอื่นเหมือนกันก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นเหมือนกันสำหรับแก๊งนางฟ้าครับ
เอาเพื่อนไปเมาใช่ป่ะ
ใช่
โห
อันนี้พี่นานาได้มีปรึกษาหรือว่าเล่าให้
ไม่มีแต่ก็อาจจะมีคุยกันนิดหน่อยที่แบบว่าเอ้ยทำไมเพื่อนคนนี้แปลกแปลกไปกว่าเดิมเนาะ
อ่า
ทำไมเพื่อนคนนี้ส่งไลน์ไปแล้วไม่อ่านเนาะอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเลยส่วนเรื่องของการนินทาการพูดกันลับหลังอ่ะอันนี้ไม่ถึงหูพี่บอย
อ่า
ครับผมแต่อยากรู้เหมือนกันใครรู้บอกด้วยเนาะอยากรู้ว่าเขาไปเมาส์กันถึงเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่
พี่บอยเรื่องไอ้ที่บอกว่าปปง อายัดบัญชีอะไรอย่างเงี้ยเขาเคยเล่าให้ฟังหรือเคยรู้มาก่อนไหมเพิ่งมารู้
ไม่ มีเพิ่งรู้จากข้าวโพดตะเกียฮะ
ค่ะ
อืม
อันนี้คือข้อมูลแบบ
สด
สดใหม่เห็นในรายการไหม
สด
คือพี่ช็อกเป็นละลอกละลอกละลอกเลยอ่ะ
ๆเห็นนะกุมขมับอยู่ค่ะ
ครับคืองี้ พี่บอยกับข้าวโพดก็รู้จักกันใน เขาเรียกว่าประมาณหนึ่งนะฮะก็รู้จักกันในลักษณะหนึ่งก็ไปเคยไปเที่ยวด้วยกันเคยทริปต่างประเทศด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ นางไม่เคยเล่าถึงหูผมเลยอะ
ค่ะ
ไม่เคยจริงๆทั้งที่แบบว่าเอ๊ะมันก็ควรจะแบบว่า เล่าให้ฟังกันบ้างแบ่งปันข้อมูลกันบ้างเราจะได้ทำตัวถูกเนาะ
ค่ะ
ครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เล่าเราก็แบบไปไม่เป็น
อืม
อย่างเงี้ยฮะซึ่งเรื่องทั้งหมดอะก่อนเป็นข่าวอะผมรู้ก่อนหน้านั้นอะประมาณแบบแป๊บเดียวเองอะ
ค่ะ
ก่อนดาด้าไม่ถึง5ชั่วโมงอะ
อืม
ครับ
เขายังโอนเงินใช้เงินปกติไหมครับชีวิตประจำวันที่เคยไปเจอกันเป็นแบบที่บอกว่าในช่วงที่บอกคนอื่นว่าโดนอายัดแต่ว่ายังใช้จ่ายปกติไหม
โหเป็นคำถามที่ตอบยากมากเลยอะ
เวลาไปด้วยกันมีไหมพี่ซื้อข้าวซื้อของอะไรเงี้ย
น้อยมากเลยฮะส่วนใหญ่ก็จะไปกินข้าวกัน
อา
มันก็ไม่ได้แบบว่ามีจำนวนเงินที่มันแบบ
ขนาดนั้น
ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลี้ยงกันไปเลี้ยงกันมาไม่เกิน
ค่ะ
2,000 ไม่เกินแบบบางทีก็ไม่เกิน500ก็มีก็กินกันตามปกติอะครับ
อา
ค่ะ
พี่บอยค่ะเมื่อวานเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าพี่นานาเนี่ยบอกว่า ทำคนเดียว
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เมื่อกี้พี่ก็พูดบอกว่าพี่เวย์เนี่ยทราบเรื่องมาแล้ว1
1 ปี
เหรอ
ใช่ค่ะในรายการเมื่อกี้
ครับ
อย่างงี้ยังไงบ้างคะพี่บอยเพราะว่ามีช่วงหลังที่พี่บอยเข้าไปช่วยพี่นานาไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันคลาดเคลื่อนไหมมันไม่ตรงกัน
อะฮะ เอออันนี้ก็ตอบยากเหมือนกันนะครับเพราะว่า เรื่องของเวย์เนี่ยมันไกลตัวพี่บอยมากเลยเนาะคือเข้าใจคำว่า
พี่บอย
type มันไม่ตรงกันเปล่า
ค่ะ
คือแบบเวลาไปไหนก็ตามแต่อะเราจะได้คุยกับเวย์น้อยมากนะเขาก็แบบ feel ชายแท้อะเนาะ
อา
ครับเราก็แบบส่วนใหญ่จะคุยกับนานามากกว่า
ค่ะ
กับเวย์ก็เลยได้คุยกันน้อย
ค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าแบบข้อมูลนี้มันจริงเท็จหรือว่ามีแบบตื้นลึกหนาบางยังไงก็เพิ่งรู้จากข้าวโพดตะกี้เหมือนกันก็แอบแบบขนลุกอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ขนลุกทุกเส้นเลยตะกี้เนี่ยหลายรอบด้วย
ล่าสุดที่พี่บอยไปไลฟ์ที่บ้านเจอพี่เวย์ไหมคะ
ก็ตอบไปแล้วตะกี้เดินสวนกัน
เดินสวนกันที่บ้าน
ครับผม ที่บ้านครับแป๊บเดียวแบบช็อตสั้นๆไม่เกิน 1นาทีอะอะฮะก็เหมือนที่เล่าให้ฟังย้อนกลับอีกรอบหนึ่งเนาะก็คือเขาเดินมากอดตบบ่าทีหนึ่งแล้วก็บอกว่า
เออ
thank you
อา
อะฮะก็แค่นั้น
แต่เรื่องที่ไม่อยู่บ้านหรือไม่อยู่ก็พี่เหมือนพี่บอยพูดเมื่อกี้ว่าอยู่บ้านหรือว่าไม่ได้นอน ถูกต้องไหมคะ
ก็ น่าจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าตอนเจออะเหมือนแบบสั้นมากจริงๆครับแล้วก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าแบบว่าเขาจะอยู่ข้างบนหรือว่าจะออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพอไปเราก็แค่ไปไลฟ์สดขายของใน
อา
TikTok เท่านั้นเอง
หลายคนแค่สงสัยว่าเขายังพฤติการเขาคือเป็นสามีภรรยากันอยู่ปกติหรือเปล่าเงี้ย
ใช่
ครับผม อา คือยังไงครับ
หลังจากเกิดเรื่องอะค่ะ
หลังจากเกิดเรื่อง
ก็ เอาตรงๆตอบไม่ได้ครับเพราะว่าผมไม่เจอพี่เวย์เลยผมเจอแต่นานาครับผมแล้วก็เจอในช่วงเวลาที่แบบไปไลฟ์สดที่บ้านแค่วันถึง2วัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าหลังจากนั้นน่ะมันย้ายที่ไลฟ์สดไปอีกที่หนึ่งไปที่ออฟฟิศของเขา
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปบ้านเขาเลยครับ
ในฐานะเพื่อนพี่บอย ภ ถ้าพี่นานาได้มีโอกาสออกมา
ครับ
พี่บอยจะ support หรือว่าจะช่วย
ยังไงบ้าง
พี่นานายังไงบ้าง
ต่อไป
ก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมเลยนะครับว่ามันต้องแยกกัน2เส้นเรื่องเนาะคือ1อ่ะผมอ่ะไม่ได้เป็นผู้เสียหายนะครับและผมก็ไม่ได้เข้าข้างนานาผมพูดตลอดเลยนะครับว่าคราวนี้เนี่ยนานาทำผิดจริงนะครับทำผิดต่อเพื่อนด้วยแล้วก็ล่าสุดก็เหมือนที่ทราบกันว่าอาจจะทำผิดทางด้านกฎหมายด้วยนะฮะก็ปล่อยไปตามกระบวนการทางกฎหมายกระบวนการต่างๆซึ่งอันนั้นน่ะเราไม่ก้าวล่วงอย่างแน่นอนนะครับอันนั้นคือด่าไหมด่าว่าไหมว่าตักเตือนไหมคือครบทุกอย่างแล้วว่าแบบไม่น่าทำอย่างนั้นเลยรวมทั้งเราก็เสียความรู้สึกเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ได้เล่าให้เราฟัง
ค่ะ อืม
นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือว่าตัวดาด้าก็มารู้เอาช่วงท้ายๆแล้วนะฮะอย่างดาด้านี่เขาอาจจะแบบ ได้รับแบบผลกระทบหนักกว่าพี่บอยเนาะเพราะว่าเขาก็ไปโดนแบบ
อืม โดนด้วย
โดนด้วยในหนึ่งคือเขาก็เป็นผู้เสียหายด้วย
อ่า ค่ะ
ค่ะ
นะครับอีกอย่างหนึ่งคือเขามารู้ข้อมูลตอนที่แบบเขาจัดรายการสดไปแล้วอะ
ค่ะ
แล้วทัวร์ก็ไปลงเขาก็มีคนไปแซะเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อันนั้นคือแยกเป็น2ส่วนแต่ส่วนของคำว่าเพื่อนน่ะ เราก็ยังเป็นเพื่อนน่ะนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ายัง support นานาอยู่ไหมเราก็ support นานาในฐานะของคำว่าเพื่อน
ค่ะ
แล้วก็พี่ชายนะฮะที่มันแบบ เขาเรียกว่า ในวันที่แบบไม่มีใครแล้วอะนะฮะอย่างน้อยๆก็ให้เขารู้ว่าเขาไม่ได้โดดเดี่ยวเขาก็มีเราสักคนหนึ่งแหละที่แบบว่าหันมาก็เจอนะครับแต่เราก็ต้องยอมรับว่าพี่บอยก็ตัวเล็กตัวน้อยเนาะ
ค่ะ
อ่า
นะฮะก็ไม่ได้แบบมีอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยให้เขารู้ว่าแบบมีคนสักคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆเขา
ค่ะ
นะฮะไม่ได้แบบปล่อยมือจากเขาไปในช่วงเวลาที่เขาตกต่ำที่สุดหรือว่าเลวร้ายที่สุดในชีวิตของเขาแล้วเหมือนที่โพสต์ไปว่าเราก็สงสารหลานด้วย
ค่ะ
อืม
นะฮะหลานก็อ่านหนังสือออกแล้วเนาะแล้วก็ได้ไม่รู้ว่าแบบเขารับรู้อะไรมากน้อยแค่ไหนเนาะเกี่ยวกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนะฮะ อย่างน้อยๆในวันที่แบบหลานเขาโตขึ้นไปเหมือนที่พี่บอยโพสต์ใน Instagram นะฮะ
อ่า
เขาก็จะได้รู้สึกว่านะยังมีลุงบอยสักคนหนึ่งเนาะที่แบบ
ค่ะ
อยู่กับแม่ของเขาในวันที่แบบแม่ของเขา
อ่า
เจอเรื่องเลวร้ายที่สุดในชีวิตแต่ไม่ได้บอกว่านานาไม่ผิดนะครับ
ค่ะ
อ่า
อืม
ผิดคือส่วนผิดนะฮะก็เหมือนยืนยันคำเดิมว่าก็ไม่ได้เข้าข้างนะฮะแต่ก็ยังอยู่ข้างๆตรงนี้ในฐานะพี่ชายของเขาเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะพี่บอยขอย้อนไปนิดนึงค่ะโพสต์ในไอจี
ครับ
พี่เวย์ก็มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นกดหัวใจกับโพสต์พี่บอยเหมือนกันล่าสุด
ครับ อ่าฮะ
มีอะไรนอกเหนือจากหัวใจไหม
แค่นั้นจริงๆฮะ ครับแค่นั้นเลยเพราะว่ามันเยอะมากจนแบบไม่รู้ว่าใครเป็นใครเข้ามาอะไรเงี้ยฮะประมาณนั้นก็เห็นเข้ามาโพสต์ผมก็ไปกดหัวใจแปะทีหนึ่งก็จบ
ไม่ได้มีการไดเรกมา อ่า ค่ะ
ครับ
อ่า
ครับต้องบอกว่าโพสต์นั้นนะเป็นโพสต์ที่ ขบเบ็ดรวมทั้งหมดในความคิดของผมแล้วนะฮะแล้วก็ตั้งใจกับตัวเองว่าจะไม่ออกมาสัมภาษณ์จะไม่ออกสื่อหรือว่ารายการไหนแล้วเพราะว่ามันจบแล้ว
ค่ะ
ใน
ของพี่บอย
ของผมในฐานะของผมตรงนั้นครับผมแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ วัน
วันนี้พี่หนุ่มก็ ก็แบบนะมานั่งสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอเดินลงมาก็เจอพี่ๆนักข่าว
อ่า
ก็ครับก็น่าจะเป็นการสัมภาษณ์ที่ นะ
ในมุมของพี่บอยนะ ถ้าพี่นานามีโอกาสได้ประกันตัวจริงๆพี่บอยอยากจะให้เขาออกมาทำ
ครับ
สิ่งไหนเป็นอันดับแรก
อะไรบ้าง อืม
ทำงานใช้หนี้ฮะ
ค่ะ
ครับผมก็ทำงานใช้หนี้เขาไปตามกำลังที่เขาพอจะมี
ค่ะ
นะฮะก็เชื่อเหลือเกินว่า เขาไม่มีทางไหนแล้วอะนอกจากจะทำงานแล้วก็หาช่องทางในการหาเงินเพื่อที่จะไปคืนเจ้าหนี้ครับผมถึงมันจะเยอะ
ค่ะ
แต่ก็ค่อยๆทำไป
อืม
ครับผมนะฮะก็เชื่อเหลือเกินว่า สักวันหนึ่งมันคงจะหมดแหละอาจจะนานมากแต่ก็ต้องรับผิดชอบอะเขาต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เขาทำอะ
ค่ะ
ครับ
อยากให้พี่บอยให้กำลังใจพี่นานาหน่อยค่ะซึ่งตอนนี้กำลังพิจารณาคดีอยู่ว่าจะได้ประกันตัวหรือไม่
ครับผมก็ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็อยากบอกนานาว่าพี่ก็ยังอยู่ตรงนี้แหละนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ผิดก็ว่าไปตามผิดนะฮะทำผิดกฎหมายก็ว่าไปตามกระบวนการแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็อยากจะบอกว่าก็ยังไม่ปล่อยมือก็ยังอยู่ข้างๆตรงนี้ในฐานะพี่ชายนะครับก็อยากให้นานาในเมื่อแบบทุกอย่างมันเปิดออกมาแล้วทั้งหมดนะฮะก็ยอมรับความจริงนะครับถ้าเกิดว่าอะไรที่มันผิดก็ไม่ทำซ้ำทำสิ่งที่ผิดให้มันกลายเป็นสิ่งที่ถูกนะฮะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่มากๆในชีวิตคนคนหนึ่งในชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งพี่บอยก็ยังให้กำลังใจนานาตรงนี้ครับ
ค่ะฝากถึงน้องๆหลานๆหน่อยค่ะ
พี่บอยค่ะพี่บอ
ครับ
ยมีคิดแวบหนึ่งไหมคะตอนที่นั่งอยู่ในรายการแล้วมันมีเรื่องเอกสารออกมาที่แบบว่าเพื่อนเราไปถึงขนาดนี้เลยเหรอในการที่แบบว่าจะมีเหมือนเป็นปลอมแปลงเอกสารหรือเปล่า
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสลิปหรือ
สลิป
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แวบหนึ่งครับแวบหนักเลยฮะ ตะกี้คือแบบแอบตกใจหลายๆช็อตเหมือนกันเนาะครับก็เฮ้ยอย่างเงี้ย
เออ
ครับก็ตกใจฮะ
ยังมีกังวลไหมคะว่าเรื่องที่เขาพูดกับเราอะมันจะมีเรื่องจริงอยู่บ้าง
เออ
ไม่กังวลแล้วครับก็คิดว่า ถ้าเกิดว่าเรื่องไหนที่เขาพูดกับเราไม่เป็นความจริง ก็ไม่แปลกแล้วล่ะฮะเพราะว่าก็มีหลายส่วนที่เราก็ฟังมาก็อาจจะเป็นจริงบ้างไม่จริงบ้างเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาแต่ว่าไม่กังวลฮะเพราะสุดท้ายเราก็ต้องมาชั่งที่ใจเราเองว่าอันนี้จริงหรือไม่จริง
อ่า อ่า
ครับ
อ่ะ
ฝากถึงหลานๆหน่อยได้ไหมคะพี่บอยเผื่อหลานๆได้เข้ามาดู
ก็อยากจะบอกทั้งสองคนนะครับว่าก็เข้าใจว่าอาจจะต้องเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของคุณแม่ของเขานะฮะทั้งหมดทั้งมวลแล้วอ่ะก็อยากจะบอกว่าก็เนาะอยากให้ เข้มแข็งนะครับแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าหน้าที่ของเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับเด็กเลยเนาะก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วจงรู้ว่าเรื่องถึงแม่เขาจะทำผิดหรืออะไรก็ตามแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแม่เขารักเขาสุดหัวใจจริงๆครับ
อ่ะพี่บอย แอบถามสุดท้ายแล้วกันคิดว่าพี่เวย์ยืนข้างพี่นานาไหมคะพี่บอย
พี่เวยืนข้างพี่นานาไหม ไม่ตอบได้ไหม
ค่ะ
ครับเพราะว่ายังไม่ได้อัปเดตกับเวเลยเอาไว้ให้แบบมีข้อมูลหรือว่าไปเจอเหตุการณ์อะไรมาหรือว่าอะไรก็ตามแต่เดี๋ยวค่อยมาบอกกันอีกทีหนึ่ง
แต่ที่ผ่านมาก็สัมผัสความรักที่พี่นานาให้พี่เวได้เสมอ
ครับ สัมผัสได้ครับ
ว่าเต็มที่ขนาดไหน
ก็ 100% เต็มครับ
แต่ก็หวังว่าพี่เวก็จะ support พี่นานาเช่นกัน
หวังในใจเช่นนั้นเหมือนกันครับ
จนถึงตอนนี้ส่วนตัวเราเชื่อว่าสุดท้ายแล้ว มันจะจบลงด้วยดีไหมครับ
ไม่สามารถคาดเดาได้เลยนะฮะตอนนี้เพราะว่ามันเหมือนเป็นแค่แบบจุดเริ่มต้นหลายๆจุดข้อมูลหลายๆข้อมูลที่ อ่ะ หลายคนเพิ่งจะรู้อย่างผมเนี่ยก็เพิ่งจะรู้บางข้อมูลที่มันแบบไม่เคยรู้มาก่อนก็เดี๋ยวรอออกมาแบบคลี่คลายในแต่ละจุดกันก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง1 2 3 4แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงในจุดนั้นครับ ฮะ ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่บอยนะคะ
จริงไหม เพราะว่าตอนนี้นายเอ็นลงที่เดียว
เป็นไงนะคะ
ศาลคัดค้านประกันตัว
หรือว่าศาลให้ประกันตัว
ใช่ ตอนนี้มีนายเอ็น
นายเอง
ให้ประกันไหม
ลงที่เดียว
ไม่ให้
ไม่ให้
ฮะจริงเหรอ
แต่ยังไม่ชัวร์นะคะมีแค่นายเอ็นลงที่
ยังไม่ชัวร์
ยังไม่ชัวร์ว่า
เดียว ว่ายังไงเดี๋ยวรอเช็คก่อนนะ
อ๋อ
ต้องรอเช็คอีกทีหนึ่ง
ตำรวจปหิ้วนานาฝากขังหลัง ค้านประกันตัวความเสียหายสูงกลัวหนี
ฮะจริงเหรอ
ใช่
อ๋อ
เราคนที่อยู่หน้างาน
อันนี้ในข่าว
ใช่ค่ะในข่าว
ครับ
ยัง
ใช่ไหม
แต่หน้างานบอกว่ายัง
พี่บอย
ขอบคุณพี่บอยขอภาพนิ่งหน่อยนะครับภาพนิ่งหน่อยนะครับพี่บอยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ขอบคุณมากนะครับ
ที่เอาไว้เนี่ย